เอาเป็นหาพระพุนาะเอาพอดีเกียมเด้อเกียมเด้อพระมาเลยจะเป็นแลนผ์พระโอ้พระกัะชายบาดว่าหลายคนเลยนาะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เคยเห็นพระทุดงบ่เหรอพระทุดงบ่ขออภัยไดบ่ เนาะมาผ่าอยู่เลยผ่าสมบัตลวัดครั้งนั้นในชีวิตไมาเคยเห็นเนาะไม่เคยมีได้บาทเนาะไม่เคยใช้เนาะเนาะแบบผ่าเคลื่อนทีเนาะแบบผ่าเคลื่อนไหวพี่น้องผ่าวัดเพิ่นไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆจนมาเบิ่งมาจากบทฉุดบ่จากบทฉุดไปตลอดเวลาจากองผ่าในจากองค์ทั้งหมดเนีย

เดี๋ยวเพามาหอเดี๋ให้เป็นห้เด้อเขาหยยมาหอนพทยมาหอนทยเิ่นก่ดมีจิตใจแล้วเดี๋ยวกางอ่ะเนื้อไอ้ควายมันเห็นเนี่พันธอนเจวเนี่ยยาไปหันจามจะจะเข้ากองยามันนี่นั่นึง เดี๋ยวข้าวกองเดี๋ยวจะเป็นมาเพี่ไปนีนบ้านนั้นมาหอดพี่เขาจะเป็นมาเพ่จะเอากลองเป็นมาเพี่นี้ทุก่อนนี้ช่งจูอันบาตไงจิตราเลยมวมเยอะๆไว้หรือว่าอะไมาพ่ด ชัวน้อยตัวนี้ดิแน่นอนยครับน้อปลาตนลายองค์เนาะลายองค์เด้ผ่านเี่เก็มตัวโอ้ยว้เอาไหมมาลืมมันใช่ในรถจันกระเชียงมันแจ้งน่าใจไหเฮาได้ยินเฮาเองเหร มาคอยด้วย่ดยาวด้วเออต่เต้นเต้นเต้นว่ามาเคยใช้บาทอันนั้นผ่าขึ้นขึ้นไหวเนาะเต้นเต้นมาเต้นเต้นเลยเอา พายจะได้กินเขาของพนมแล้วมันนี่เออเบิ้งจะไม่มีไฟใช่ไหมก่อนนะมันเกี่ยมโมทันเนาะเพราะมันมาไวๆเนาะมันไวพผลเนาะผลประกาศตอนแรงเขาก็ที่ใช่เลยตอนหนังีแบบไวผลเนาะคนติดตามนะนเบตะบูวยย่อยแปเอาไม้ในนั้นไงในกระเป๋าใครไหมกองไม้ในกระเป๋าพูนกดโทรมันเด้อร์แค่นั้นเป็นกล่องพัเด้อรรถห่างๆนั่นแค่รถ มันเป็นกองเด้อไม่ในน้อยติดจะให้ไปตังหันมันจะเขาเา่าไงโอ้ยลืมใช่ตัวเองมามากเลยนะลืมไอ้ไก่เลยเด้อไก่เลยเด้อเกียมได้ไม่ออกเด้อ จะเตรียมกจดไว้เนาะเออได้เข้าจะดอกเดียวเขาใส่แล้วเขาจะปินไปให้ปิ้นออมันเป็นได้เออเจนเน่น้อยเป็นมือกองหนเะ่กระชับเจาะต่อยเนฮะเอ็นาเัียมาใส่ฮะ กูชนอะไรเน <c oughs> ี้ยได้ต่อยข้าวช่ในแช่ในบ้านวะใช่ในบ้าน

nó nhà nó nhà đây ừ. Ừ. Đâu. Đâu, nhận, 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 nhận. đây là một mình có cái tay nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video

จอดอทำไมตัวเจาะก่เจาะแลผ่อนผ่นไปต้มไมใส่ะเ่ยถ้าใส้ได้เขาได้ไหมเจาะเจาะตงไนเจขาก่อนช่วยเจาะเจาะไม่เจาะมัดเลยตัวเนนายอะเต็มบทันะาใส่จะบอกเนย น่อยเด้อหลนนะยุสเนาะยังม่พันกินแรกนะครับเยอตัวน้ว้ี้ยังใช้เข่าตัวนอยที่ีตมี่ยใยน่มียังกรใช่นะก้อนอาอยังเข้ายังเข้ายังเข้า ัวมีขา้าใส่ข่าก่อนใส่เาอคกคดด้วยใจเนี้ยแ่ขนมขาวนังไหนโอ้ยางลยในขาวฮะโอ้ นน่ยอ้อั้อะกนเ้อย่ันอยาโอ้ตัวน้อยหนักนะเนี่ยเนยน่อยเนี่หนักเลยนะเนาะจอกปลาโลติกไปลาหลามแปะกุ่ยังสององนะสององเจาีน่อ เสียเไรเสียอะไเซียเลยมาขย่เขาโอ้ยใช่มอ่ะโอ้ยใส่น่อยน่อยอมันจะต่อยนั่นหรือไม่แม่เปี่ยนงานคือเฮี้ยนะวะจ้างังันกะเฮียไปเช่เจ็บใส่ไได้บ่พีะเตต่อยจะหนาพี่จะ បាទចូលទៅដល់តែអញ្ចឹងបាទឲ្យខ្លួនខ្លួនអត់អ្ហាບໍ່វាយណា